เล่นได้หลอยถ้วยมากเลย มันไม่ใช่ที่สำหรับเด็กกระจอกอย่างพวกนายจะมาเล่นนะ
ก็พวกเรามาก่อนอะ
เรามาแข่งวิ่งกันไหม
ใครชนะก็เอาสนามไปส่วนใครแพ้ก็กลับบ้านไป
เฮ้ย พวกเด็กอมมือนั่นใครอ่ะ เล่นได้หลอยถ้วยมากเลย
พวกนี้มันอยู่มอเดียวกับเราอ่ะ
เอ้ยมาชวนเขาเล่นไหม
ไม่เอา
เอ้าทำไมอ่ะก็น่าจะสนุกนะ
ดาก้าใกล้แข่งแล้วนะเรามาซ้อมไม่ได้มาวิ่งเล่นกับพวกเด็กผู้หญิง
อืมใช่
ใช่ เฮ้ย พวกนายอ่ะไปเล่นตรงนู้นไม่ได้เหรอ ที่นี่เขาจะซ้อมกันอ่ะ มันไม่ใช่ที่สำหรับเด็กกระจอกอย่างพวกนายจะมาเล่นนะ ตรงนู้นก็ว่างอ่ะตั้งสองสนามอ่ะ พวกนายอยู่มออะไรเนี่ย
เอ้าก็พวกเรามาก่อนอะสนามนั้นเขาทาสีอยู่
เออแกก็ไปเล่นฝั่งนู้นกันดิ
เฮ้แต่นี่อ่ะมันสนามซ้อมเรานะเราซ้อมกันสิบโมงทุกเช้าอ่ะใช่ไหมดาก้า
อืมเอองั้นพวกนายค่อยกลับมาเล่นนะขอซ้อมก่อน
เอาอย่างนี้ไหมล่ะงั้นพวกเราแข่งบาสกันสามแต้มใครชนะก็เอาสนามไปส่วนใครแพ้ก็กลับบ้านไป
ง่ายๆเพื่อน
เฮ้ยมันไม่แฟร์ดิพวกนายผู้ชายทั้งสี่คนพวกเราผู้หญิงสองมีเด็กอีกเนี่ยแค่นี้ก็จะเป็นลมแล้ว
เออแล้วพวกนายถนัดแข่งอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปแข่งด้วย
เราว่าแข่งกินกันดีกว่านะ
พี่ผมว่าแข่งกินอ่ะไม่น่าจะจบสวยนะ
จริง เราไม่น่าไหวอ่ะดูพุงมันดิ ใหญ่มาก
เราก็ว่าไม่น่าไหวนะ
เอางี้ป่ะคือพวกเราอ่ะเคยอยู่ทีมวิ่งเรามาแข่งวิ่งกันไหม
ได้จะเอาเลยปะล่ะวิ่งกี่โลดี
ฮะวิ่งเป็นโลเลยเหรอ
เป็นโลเลย
คือตอนนี้เรายังไม่พร้อมขอเวลาซ้อมก่อนได้ปะหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวเราไปแข่งอาทิตย์หน้านะเจอกันที่สนามโรงเรียน
ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าพวกเธอไม่มาก็เท่ากับว่าแพ้บายไปนะเฮ้ยพวกเรา
เนี่ยก่อนวิ่งทุกครั้งอ่ะเราต้องวอร์มร่างกายแล้วก็ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะเนี่ยท่าแรกที่จะสอนคือท่านี้ ให้ยืดเส้นขึ้นมาพอทำได้ไหม ใจเย็นงั้นทำท่านี้ไหวปะ ก้มอีกก้มก้ม สามวิ หนึ่งสองสามอีกข้างอีกข้างอีกข้าง เหมือนเดิมเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วเมื่อไรจะเป็น อีกนิดอีกนิด สี่ห้ามาโอ้ เนี่ยแล้วเวลาวิ่งอ่ะห้ามลงเต็มส้นเท้าให้ลงแค่แบบตรงจมูกเท้าแบบ มันจะเร็วกว่าเพราะว่าเราจะทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหลังแล้วมันจะรู้สึกช้าเดี๋ยวลองวิ่งขึ้นเนินไป วิ่งแค่ไป พอทีนี้เราก็จะมาวอร์มขาแบบแบบนี้ อย่าลืมว่าปลายเท้าอ่ะไม่ต้องลงสุดแค่แตะพื้นแล้วก็ขึ้นมาเลยเรามาจับราวแล้วก็ลองซ้อมกันมา ลงแค่ปลายเท้านะ เราลองมาฝึกใช้ขาท่านี้กันที่มันจะยกขึ้นสูงแล้วก็มือขึ้นมาตรงนี้ ขาเวลายกต้องสูงๆหน่อยเหมือนตั้งฉาก ขาข้างหน้าตั้งฉากใช่แล้วมือกับขามันจะสลับกัน เพื่อให้แบบมันทรงตัวได้ดี
อย่างนี้
มันต้องตั้งฉากเดี๋ยวดูช้าๆ
เออ
ข้างนี้ขึ้น
อันนี้ขึ้น
แล้วก็แขนแขนแขนสลับกัน ลงนั่นแหละเหมือนเดินสวนสนาม
แต่กระโดดกระโดด
ใช่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูแล้วเดี๋ยวลองทำตามกันโอเค ได้ไหมเหมือนสองจังหวะแล้วก็ยกขึ้นมา ใช่ เดี๋ยวจะจับเวลานะเข้าที่ ระวังไป ใช้ได้แต่ต้องเร็วกว่านี้มาเริ่มตรงนี้ใหม่ไป หนึ่งนาทียี่สิบวิดีมากแต่เร็วกว่านี้หน่อยไป หนึ่งนาทีดีมากเอาอีก ห้าสิบเก้าวิดีมาก
เฮ้ยเจอกันแจแล้ว
เฮ้ย มันไม่ตายอ่ะ นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละ
ตัวเต็มตัวเพื่อนไปเลยเพื่อน
ทำไมไม่เข้า อืม ตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอืมไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลาอีกตั้งหลายวัน
ทำไมไม่มีใครมาเลยอะ
อืม สงสัยเขาคงจะกลัวแพ้มั้งเลยไม่มา ชนะแล้ว
นั่นไงมากันแล้ว
อืม ใช่เหรอถ้าเดินกับซอมบี้ จริงอะเหมือนซอมบี้เลย นึกว่าจะไม่มาซะแล้วหรือว่ากลัวก็เลยมาสาย ดูหน้
พวกนายดิเหมือนกับซอมบี้อ่ะจะไหวหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวก็รู้กันว่าใครจะชนะ
ไม่ต้องพูดมากหรอกดูพุงดิยังปิ้นเหมือนเดิมเลย
โอ้ฮัลโหลค่ะ ท้องกี่เดือนแล้วอ่ะ
เอางี้ละกันเดี๋ยวแข่งกันสามสามเดี๋ยวเป็นกรรมการให้เอานกหวีดมาวันนี้
สภาพนี้ไปขโมยนกหวีดมาจากยามแน่เลยจะมาเป็นกรรมการ
อ้าวไหนใครคู่แรกมา
งั้นเราไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นลมเลยเหรอ ไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงๆได้ใช่ไหม
ยอดเลยดาก้า ดีมาก
ขนาดไม่ได้นอนนะเนี่ย
เออเราขอโทษนะที่ทำให้แพ้
ไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยตะคริวเอ้ยโอ้
เย้ เย้
โทษทีตะคริวกินอ่ะ
อืมไม่เป็นไรอ่ะดุล
เราแพ้ก็ได้สนามก็พวกนายใช้กันไปเลยเดี๋ยวพวกเราไปใช้ที่อื่นแทน
ไม่เป็นไรหรอกใช้ด้วยกันก็ได้
เฮ้ย ขอบคุณนะ
เอองั้นเราขอโทษนะ
เราขอโทษทีแล้วกัน
ไปเล่นนะกัน
เพื่อนกันไปกัน
เออเราขอโทษนะที่เราดูถูกพวกนายอ่ะ
มาเล่นด้วยกันดีกว่า
ไปสนุกสนุกไปฮาริส
ไปไปกันฮาริส ไปไปกัน
ดีมากดีมาก
ไปเดี๋ยวเราเลี้ยงน้ำเปล่าคนละขวด
มามามา
ก็ได้น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าไม่มีตังค์
ต้องขอเวลาซ้อมก่อนอาทิตย์หนึ่ง เพราะเนี่ยเราแบบไม่ได้วิ่งมาหลายเดือนต้องขอเวลาซ้อมก่อนอาทิตย์หนึ่งนะแล้วค่อยกลับมาเจอกันสรุปแล้วอ่ะพวกนี้ซ้อมอาทิตย์หนึ่งพวกเด็กผู้ชายอ่ะนั่งเล่นเกม
ไม่
กินป๊อปคอร์น
เอาก็พวกเรามาก่อนอ่ะ สลากนะ
โอ้ผมพูดเลยเหรอ
ไม่เอาก่อน
มาใช้อย่างนี้มันไม่ได้นะใช่ไหมดาก้า
เอองั้น
ต้องยังไม่ไปเลย
เอองั้นพวกนายถนัดแข่งอะไรอ่ะเดี๋ยวเราเอองั้นพวกนาย
ถนัดถนัด
เอองั้นพวกนายถนัดแข่งอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปแข่งขอโทษครับ
นี่แฮม
เฮ้ยโทษทีมอเตอร์ไซค์มา
วิ่งชน ชนให้กระเด็นไปเลยไหม มันจะดีมาก
สักโทษครับ ผมลืม
ไม่ต้องพูดมาก ดูพุงดิ ยังนิ่ง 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 เหมือนเดิม
ปิ้นปิ้น
ปลิ้น
นิ่ง ยัง ไว้กลับกลับทาง ไม่วิ่ง
ยังยังพี่กรณ์ยังไม่ได้เป่า
รอสัญญาณนกหวีดกันดี
โทษทีตะคริวกินอ่ะ
ขออีกทีค่ะตะคริวกิน action
แป๊บนึง
แป๊บนึงครับครับ
โทษทีตะคริวกินอ่ะ
ถูกแล้ว
โทษทีตะคริวกินอ่ะ โทษทีตะคริวกินอ่ะ ขำมา
Action action
รับรับทำนี้ทำนี้
What the
Three, two, left, right, left, right แล้วก็ ซ้ายขวาซ้ายขวาหนึ่งสองหนึ่งสองแค่นี้
โอเค
คือง่ายมาก โอเค left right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 
เบื้องหลัง TikTok อีกแล้วนะคะ
โยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเดินเซ เซครับเดินเซโอ้
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลองออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย